รีวิวหูฟังตัวท็อปสุดของ SoundPEATS
You gotta notice, hey, I'm falling in love.
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ อยู่ในช่อง CHANG LIFE วันนี้มีรีวิวหูฟังตัวใหม่ นี่คือ SoundPEATS Air 5 หูฟังตัวท็อปสุดจากแบรนด์ SoundPEATS สำหรับในคลิปวิดีโอนี้จะมีการทดสอบเรื่องเสียงว่าเป็นแบบไหน การเล่นเกมว่ามีอาการ delay มากน้อยแค่ไหน รวมถึงไมโครโฟน การตัดเสียงรบกวนว่าทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน ฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่กดติดตามช่องกันด้วยนะครับสำหรับหน้าตาของตัวกล่องออกแบบมาได้เรียบง่ายเหมือนหลายๆรุ่นที่ผ่านมา แกะกล่องรุ่นนี้จะมีหูฟังมาให้ 1 ชุด มีการ์ดแนะนำการโหลดแอปพลิเคชันเสริม คู่มือการใช้งาน มีสติกเกอร์น่ารักน่ารักแถมให้ และสายชาร์จพอร์ต USB Type C มาให้ 1 เส้น การดีไซน์ของตัวเคสหูฟังหรือว่าตลับหูฟังจะออกมาแบบเรียบง่ายมากเลยนะครับ โดยด้านหน้าของตัวเคสจะมีไฟบอกสถานะปริมาณแบตเตอรี่ ด้านหลังของตัวเคสจะมีการสกรีนคำว่า SoundPEATS ส่วนด้านล่างของหูฟังจะพบกับพอร์ตการชาร์จ USB Type C และปุ่มรีเซ็ตหูฟัง และถ้าเพื่อนๆเปิดตลับหูฟังออกมา จะเจอกับหูฟังทั้งสองข้างที่มีโลโก้ของ SoundPEATS อยู่ทางด้านหน้า และมีสัญลักษณ์บอกซ้ายขวาอยู่ทางด้านในนะครับ น้ำหนักของหูฟังแต่ละข้างอยู่ที่ 3.8 กรัม และน้ำหนักรวมเคสอยู่ที่ 44.56 กรัม สเปคของหูฟัง SoundPEATS Air 5 รุ่นนี้ใช้บลูทูธเวอร์ชัน5.4 ตัวใหม่ล่าสุด ชิปเซตเสียงเป็น Qualcomm QCC 3091 Audio Codec เป็น AAC SBC และ aptX Adaptive Lossless Dynamic Driver ขนาด 13 มิลลิเมตรรองรับ Hybrid Active Noise Cancellation และมี AI Adaptive Reduction ด้วยนะครับ สามารถจดจำโครงสร้างของช่องหูในการตัดเสียงรบกวนได้ สามารถปรับ ANC ตัดเสียงรบกวนในช่องหูได้ถึง 5 รูปแบบ มีไมโครโฟนมาให้ข้างละ 3 ตัว พร้อมกับระบบ AI Core Noise Reduction และ Qualcomm CVC V8.0 สามารถเชื่อมต่อ 2 อุปกรณ์พร้อมกัน มีโหมดเกมให้เปิดการใช้งาน ลดความหน่วงได้ต่ำสุด 77 millisec กันน้ำระดับ IPX5 แบตเตอรี่ใช้งานได้ 5-6 ชั่วโมง และสามารถใช้งานร่วมกับเคสได้สูงสุดถึง 30 ชั่วโมงเลยนะครับ รองรับการชาร์จไฟเข้าที่ 5 โวลต์ 1 แอมป์ ระยะเวลาในการชาร์จ 1.5-2 ชั่วโมง รองรับแอป Peace Audio สามารถปรับแต่ง Equalizer และตัวหูฟังได้เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับการเชื่อมต่อในครั้งแรก แนะนำให้เพื่อนๆไปโหลดแอป Peace Audio โหลดมาเสร็จแล้วให้กดเชื่อมต่อผ่านแอปได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของการเชื่อมต่อ 2 อุปกรณ์พร้อมกัน ให้เพื่อนๆเชื่อมต่อเครื่องแรกให้เสร็จก่อน แล้วปิดบลูทูธเครื่องแรกไว้ หลังจากนั้นให้เชื่อมบลูทูธเครื่องที่ 2 ได้เลยนะครับ และถ้าเพื่อนๆต้องการใช้งาน 2 อุปกรณ์พร้อมกัน สามารถเปิดบลูทูธทั้ง 2 เครื่อง แล้วเชื่อมต่อหูฟังได้เลย เราสามารถสลับการใช้งานของตัวหูฟังกับอุปกรณ์ทั้ง 2 เครื่องพร้อมกันได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งใช้งานสะดวกมากๆเลย โดยตัวแอป Peace Audio เราสามารถเลือกตัดเสียงรบกวนได้ สามารถปรับแต่งการตัดเสียงรบกวนได้ถึง 5 รูปแบบ สามารถปิดการสัมผัสหูฟังได้ และมีโหมดเกมมาให้ใช้งาน ส่วนหน้าที่ 2 จะมี Adaptive EQ Test เราสามารถ test หูของเรา ว่าได้ยินเสียงย่านไหนบ้าง และสามารถปรับแต่งให้เหมาะกับหูของเราได้นะครับ และเรายังสามารถปรับ preset Equalizer ได้ถึง 9 รูปแบบ และเท่านั้นยังไม่พอ เราสามารถสร้าง Equalizer ที่เราต้องการได้ สามารถใช้งานตามความต้องการได้เลยนะครับสำหรับในการฟังเพลง หูฟังรุ่นนี้เหมาะมากๆเลยนะครับ รุ่นนี้ใช้ชิปเสียงอย่าง Snapdragon Sound โดยเทคโนโลยีของ Snapdragon จะมีอยู่ 2 ระดับ คือ 1 เลย Snapdragon Sound แบบปกติ และระดับที่ 2 คือ Snapdragon Sound บวกกับ APX Adaptive Lossless เสียงจะใสมากเลยนะครับ แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับมือถือของเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้ารองรับตัวของบลูทูธจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้เลยนะครับ ทดสอบแนวเสียงของ SoundPEATS Air 5 ย่านเบสทำได้ดีมาก ลงได้ลึกมาก เสียงกระชับไม่ย้วย Impact มาชัดเจน ย่านกลาง เสียงร้องโดดเด่น เนื้อเสียงมีความอิ่มพอควร เสียงเครื่องดนตรีชัดมากๆ อย่างพวกเสียงกีตาร์หรือเสียงเปียโน รายละเอียดของเสียงทำได้ดี ย่านแหลมมีความชัดเจน เก็บปลายเสียงได้ดีสำหรับคนที่ชอบเสียงใสๆ รับรองถูกใจแน่นอนครับเวทีและมิติของเสียง เวทีมีขนาดกลาง ค่อนไปทางกว้างกลม มี sound โอบพอควร มิติเสียงซ้ายขวาหน้าหลัง การวางตำแหน่งเครื่องดนตรีทำได้ชัดเจน รับรองว่าฟังเพลงเดิมๆ แต่ความรู้สึกไม่เหมือนเดิมแน่นอนครับ เสียงจะดีมากน้อยแค่ไหน พาเพื่อนๆไปรับฟังเสียงตัวอย่างกันเลย
The stars still remember the fall to a fire. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave.
หูฟังจะเป็นระบบสัมผัสในขณะที่เพื่อนๆฟังเพลงหรือดู YouTube เราสามารถควบคุมหูฟังได้ผ่านการแตะสัมผัส โดยการแตะ1ครั้งที่หูขวาเพื่อเพิ่มเสียง แตะ1ครั้งที่หูซ้ายเพื่อลดเสียง แตะ2ครั้งเพื่อหยุดหรือเล่นเพลงได้ทั้งหูซ้ายและหูขวาเลยนะครับ และแตะค้าง 1.5 วินาทีที่หูขวาเพื่อเล่นเพลงถัดไปสำหรับในการรับโทรศัพท์แตะ2ครั้งที่หูขวาหรือหูซ้ายก็ได้ แตะ3ครั้งที่หูขวาเพื่อเรียก Voice Assistant แตะ3ครั้งที่หูซ้ายเพื่อเปิดโหมดเกม และแตะค้าง 1.5 วินาทีที่หูซ้ายเพื่อสลับโหมดการตัดเสียงรบกวน ใช้งานง่ายมากเลยนะครับทดสอบการเล่นเกม รุ่นนี้จะมีโหมดเกมเข้ามาให้ใช้งาน เราสามารถเปิดโหมดการเล่นเกมได้นะครับทดสอบการเล่นเกมจากที่ผมได้ลองเล่นเกม PUBG มานะครับเสียงตรงกับภาพมากๆทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับได้ทั้งมือถือ iOS และ Android เสียงคือใกล้เคียงกันมากๆ การใช้งานจริงถ้าเพื่อนๆจะเอาไปเล่นเกมเพื่อไต่แรงโดยรวมไม่ติดขัด ดีมากน้อยแค่ไหนพาเพื่อนๆไปรับชมคลิปวิดีโอตัวอย่างกันเลย สำหรับในการตัดเสียงรบกวน หูฟังรุ่นนี้จะมีไมโครโฟนมาให้ข้างละ 3 ตัว พร้อมกับ AI Core Noise Reduction และ Qualcomm CVC V8.0 ผมได้ลองนำไปทดสอบในการอัดเสียง รวมถึงการโทรนะครับ การใช้งานจริงทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน พาเพื่อนๆไปรับชมคลิปวิดีโอตัวอย่างกันเลย
ทดสอบการอัดเสียงผ่านหูฟังไร้สายรุ่นนี้นะครับ เสียงที่เพื่อนๆได้ยินอยู่ตอนนี้จะเป็นเสียงจากไมโครโฟนของตัวหูฟังนะครับ การรับเสียงการตัดเสียงก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วถ้าผมถอยไปห่างๆ เสียงที่บันทึกได้จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเน้นการใช้งานไมโครโฟนนะครับ หูฟังรุ่นนี้ก็บันทึกเสียงจริงได้ประมาณนี้นะครับ และเมื่อเทียบกับเสียงจากไมโครโฟนของตัวมือถืออย่าง iPhone นะครับ เมื่อเราถอยห่างจากตัวมือถือนะครับ เสียงก็จะเบาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ประมาณ การรับเสียงน่าจะสู้ตัวหูฟังไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นความแตกต่างระหว่างเสียงของตัวหูฟังและกับตัวไมโครโฟนของตัวมือถือนะครับ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินค่ะ
ฮัลโหลได้ยินไหมครับทำอะไรอยู่
กินข้าว
ได้ยินเสียงชัดไหมตอนนี้
อยู่ข้างถนนเหรอ
อยู่ข้างถนนเอาอะไรไหม
ได้ยินเสียงรถ มีอะไรอ่ะ
ได้ยิน มีอะไรอ่ะหน้าห้าง
สรุปสิ่งที่ผมชอบในตัว SoundPEATS Air 5 คือเรื่องเสียงครับ เสียงทำออกมานี่แม่งโคตรดีเลย กับชิปอย่าง Qualcomm APX Lossless เขาทำรายละเอียดของเสียงได้ดีมากๆ การตัดเสียงรบกวนในขณะโทรศัพท์ ตัว AI ของเขาค่อนข้างฉลาดเลยนะครับ เสียงยังคงคมชัด แม้ในพื้นที่ที่มีเสียงรบกวนเยอะๆ และตัวหูฟังของเขาฟังก์ชันเยอะมากๆเลยนะครับ ทั้งในเรื่องของการเล่นเกมทำออกมาได้ดีมากๆ ค่าความหน่วงทำออกมาได้น้อยมากๆเลยนะครับ โดยรวมถือว่าเป็นหูฟังคุณภาพอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ รุ่นนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 2,590 บาท มีรับประกันศูนย์ไทยให้ 1 ปีเต็ม หากเพื่อนๆสนใจหูฟังคุณภาพดีจากทาง SoundPEATS สามารถกดสั่งซื้อได้จากลิงก์ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ หรือคอมเมนต์ที่ผมปักหมุดไว้ให้ได้เลยนะครับ หากเพื่อนๆมีคำถามหรือมีข้อสงสัย สามารถพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดแชร์คลิปวิดีโอไว้ให้ด้วย เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ
But if you don't wanna tell.